พ่อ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  เร็วเร็วมาจับมาจับ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เอาเอาเอาโอ้ยเนาะเก็บปลากับขี้เหล้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ฝนตกดีดี ยินข่าวว่าปลาลงต่ง มาจอบปลาลงต่งพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน น้ำล้นไร่นาเลยพู้นน่ะ ยินข่าวว่าปลาลงต่งไปจอบเบิ่งกัน ฝนตกสามมื้อสามคืนบ่ได้หยุดจักเที่ย น้ำเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลย ไปเบิ่งกันน่ะ มีอยู่บ่ พ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ มายามหลี ไสล่ะ มีอยู่บ่ โอ้ย คือมีแต่เหอะ โอ้ พู้นอยู่ข้างในพู้นน่ะ อืม ปลาตัวน้อยน้อย ปลาน้อย ปลาเข็ง ปลาเล็กปลาน้อย โอ้ ปลาตะเพียนก็มีพู้นน่ะ แม่หนึ่ง พ้อสมัยเป็นเด็กน้อยเด้เนาะ เล่นน้ำ ม่วนหลายแหล้ว สมัยเป็นเด็กน้อย ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน บ่ได้เซาจักเทื่อ น้ำล้น ปลาตะเพียนพี่น้อง อู้ย พู้นน่ะปลาตะเพียน ปลาตะเพียนเข้าต่ง โอ้ย บักหลายโตเลย ปลาข่อน้อย ปลาตะเพียน ต่งปลาของเรา น้ำไหลเข้าไปในดอน ในป่า สมัยเป็นเด็กน้อยจะมันม่วนคัก คันฮอดยามไร่ยามนานี่ เก็บหอย เก็บปู เก็บปลา ม่วนหลายหลาย มันเป็นรี กำดีๆเด้อ ปลาตะเพียนปลาตะเพียนสาใหญ่ใหญ่ลงนี่ล่ะ พุ่นมันแล่นเข้าไปทางในพุ่น เห็นสามสี่แม่อยู่เด้
เอาไปเอาไปเอาไป
เอา ไปนั่นมาตะพุ่นไปนั่นมาให้มันไหลลงมา เมาละไป ฮะบ่เหลือ
เอา
บ่ฟัง
แล้วก็กล้องกัน
<laughs>
เนี่ยเนาะ
แต่พูดนะ
มาแต่ทางไหน
จักแล้วมาตั้งสาผู้ใดแล้วโอ้ยตามซ่อนค่ะพี่น้องเลย ปูก็มีโอ้ยผมบ่เห็นปูหลายปีแล้วนี่ แม่มันปลาตะเพียนไงล่ะ
เฮ้ย
นี่แต่แม่งามๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสิ
ปลาขาวก็มี เที่ยว
มันสิลงน้ำมันสิเอาบ่ทันพอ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  แล้วเดี๋ยวมาจับมาจับ
วาง
โอ้ย
โอ้เรื่องสิมันเตี้ยมันเป็นไงเนาะ
มันบ่แม่นข่อยบ่มีมือจับ เก็บเก็บ
บ่น้อย
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่เห็นบ่
เห็นไหม
เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เอาเอาเอาโอ้ยเนาะเก็บปลากับขี้เหล้า
ได้คลิปได้คลิปไว้ได้คลิปไว้ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เก็บปลากับเก็บกับขี้เหล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตรงนี้ จับเร็วๆมันสิ
มันบ่ไปไสดอกน้ำมันบ่มี
บ้า
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เออถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เก็บมันเบิดแน่ล่ะตัวน้อยๆแน่ๆก็ได้ โอ้ยเนาะ <laughs> เอามันเบิดเอามันเบิด
แม่อันนี้
แม่นอันนี้ก็แม่น
มันปลาขาว
เออนั่นนั่นแม่นเบิดนั่นเพราะว่าตัวหนึงดิ้นดับๆอยู่เทิงๆบ่แม่น
อันนี้มันปลาขาวดินี่
อืมอันนี้ปลาขาวนี่ตัวหนึงนี่นั่นปลาคอน้อยเห็นบ่นั่นเก็บบ่มันเบิดเด้อ เสียดายพี่พี่ โอ้ยปลาคอน้อย เก็บมันเบิดเด้อ นั่นตัวหนึงดิ้นดับๆอยู่นั่น นี่ตัวหนึงนั่นอยู่อยู่อยู่ตีนเจ้านั่นอยู่เถอะ
หลาย ปลายัง คนหน่อย
ปลาค่อน้อยปลาค่อน้อยมีแต่ปลาค่อน้อย นี่น่ะเก็บเอามันเบิดปลาค่อน้อยนั่น พี่น้องมันมัน
เฮ็ดคลิปคือลีสมัยเก่าเนาะ
เก็บปลากับขี้เหล้าพี่น้องเอ้ยขี้เหล้าขี้เมา จักเอามันเอาเบิดหรือบ่เอา
เอา
เอาถือดีๆ
ใช่
<laughs> ปลาลงต่ง บ่สอดตัว